มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่แพ้วทำกิจสวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายสุภูสุคนจ้า มื้อนี้เมนู โอ้โห ของหวานข้าวโพด สิบวชข้าวโพดสู้กิน บ้านข่อยเอื้อหมักสลีเด้ ข้าวสลีบ้านข่อย ภาษากลางเรียกว่าข้าวโพด สิเฮ็ดของหวานใส่บาตรมื้ออื่นเช้าแล้วก็สิเฮ็ดเพื่อพี่น้องน้ำ ใส่บาตรพร้อมได้แจกพี่น้องกินพร้อมอ่า โอเคจ้า ไป เขาสิมาเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ โลละสิบบาทได้บักหลายพุ่นน่ะซื้อมาสองโลเหลือเฟือบักเยอะบักแย่เลย โอเค ลงมือ ไปตลาดมื้อเช้านี่แล้วเห็นเพิ่นเอามาขายโอ้ โลละสิบบาทบ่ตายฮะจะคอยเฮ็ด โลละสิบบาทได้บักหลาย สดๆเพิ่นปลูกเอง อืมเราปลูกเองเราก็เลยขายถูก แม่แพ้วเราสะอ่อนสดๆใหม่ๆแล้วก็ เต็มดีดีงามๆจะไม่เฮ็ดใส่บาตร จ้าเฮ็ดใส่บาตรมื้ออื่นเช้า เขาก็เตรียมไว้แต่มื้อนี้ล่ะ อืม เฮ็ดใส่บาตร แล้วก็สิแจกพี่น้องกินน้ำ อืม อืมเต็มดีดีพี่น้อง โอ้เต็มดีดีโอ้คุณน่ะฝากเดียวได้บักหลาย เยอะแยะเลย โอ้แต่สะอ่อน นี่จะฝากเต็มเต็ม ฝากงามๆซะล่ะ อืมมา คุณน่ะ คือสีหวานจ้อยๆ อืม อ่า เอาก็สิมาตั้งหม้อจ้า ใส่น้ำกะทิ อ่าห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย อ่าใส่เกลือนิดหน่อยลงไป อ่าเคี่ยว ใส่น้ำตาลแม่แพ้วจะใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วจ้าพี่น้องอ่าใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมันก็ละลาย โอ้หอมน้ำตาลขนาดเลย เออน้ำตาลเริ่มละลายแล้วจ้า เริ่มละลายแล้ว เอาที่ใส่ข้าวโพดจ้าบัดนี้ อ่า ใส่ลงไปโอ้สีน่ากินขนาดเลยจ้า ใส่ให้หมดใส่ให้หมด เออคน ขนมหวานข้าวโพดจ้า มันมันหวานหวานหอมหอมแซ่บๆจ้า โอ้เดือดคักแล้วจ้าคนก่อน อุ้ยหอมจังเลย หอมกะทิหอมน้ำตาล อ่าสุกแล้วจ้าสุกแล้วจ้าสุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อืม ซิมมังกรอยากกินแห้งพี่น้องโอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วจ้า
อืม
โอเคปะ
เฮ้เยี่ยม
<laughs> จากใจ
จากใจ
<laughs> แซ่บบ่ บ่ได้กินเมนูนี่โดนละของหวาน
แซ่บ
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้า แซ่บๆน้ำกันจ้า
เฮ้ยหน้าฟังกันแล้วมั้ง
อืม โอเคโอ คันเฮาเฮ็ดเองน่ะรสชาติสิออกมาแบบไหนนี่มันก็แซ่บแซ่บเด้ อืม แซ่บขนาด อืมแซ่บ หวานหอมกำลังดี มันดี แซ่บ อืม มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อ หม้อบักใหญ่อยู่เด้อ อืม แซ่บครับ อืม โอเค อืม อืม แซ่บ อร่อย เฮ็ดง่ายๆ เมนูเนี่ย สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้า คลิปหน้าพี่น้องก็มาติดตามเบิ่งกัน ว่าแม่แพ้วจะเฮ็ดหยังแซ่บๆสู่พี่น้องกิน ครับ อืม
อืม